สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่นำสินค้าคอลเลกชันใหม่ล่าสุดค่ะ jes Crossbody รุ่นนี้มีด้วยกัน สาม สีนะคะ ขนาด เก้า นิ้ว ลายปริ้นรถม้า สายสปอร์ต แบบไหนสายสปอร์ตก็คือสายที่ใหญ่ค่ะ เวลาเราสะพายไหล่ใช้ได้ทั้งแบบ crossbody แล้วก็ shoulder bag นะคะ ขนาด เก้า นิ้วครึ่ง กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้ มีด้วยกัน สาม สีคือดำ ขาว แล้วก็ลักษณะออกแบบสีฟ้าๆ ถูกใจชอบใจก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เวลารุ่นนี้มาถึงทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และก็ อย่าลืมค่ะ ที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องได้รู้ คุณต้องได้ดู คุณต้องได้เห็น เดี๋ยวสินค้ามาพร้อมส่งเมื่อไหร่ เพียรีวิวรายละเอียดให้ชมกันอีกรอบ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ